สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้วิทยาศาสตร์กายภาพฟิสิกส์นะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันกับเรื่องของคลื่นนะครับ คลื่นก็มีอยู่หลายคลื่นด้วยกันนะครับ แต่ว่าเราจะเจาะจงวันนี้ก็คือเป็นคลื่นกลนะครับ หัวข้อที่สำคัญที่เราจะเรียนนะครับ ก็มี 1 คลื่นและประเภทของคลื่นนะครับ องค์ประกอบของคลื่นนะครับ แล้วก็พฤติกรรมของคลื่นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคลื่นกลนะครับ คลื่นกลนั้นเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายโอนพลังงานนะครับ ก็คือเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ไปนะครับ อย่างเช่น คลื่นในเส้นเชือกเวลาเราสะบัดเชือกนะครับ คลื่นในสปริงนะครับ คลื่นน้ำที่ต้องอาศัยน้ำในการส่งถ่ายพลังงาน คลื่นเสียงก็เหมือนกันนะครับ ต้องอาศัยอนุภาคของโมเลกุลในอากาศนะครับ ในการส่งพลังงานเสียงไปนะครับ เราก็จะสามารถแบ่งคลื่นกลออกเป็น 2 ชนิดนะครับ ตามทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคได้เป็นคลื่นตามยาวนะครับ แล้วก็คลื่นตามขวาง เรามาดูคลื่นตามยาวก่อนนะครับ คลื่นตามยาวคืออะไรนะครับ คลื่นตามยาวเป็นคลื่นที่อนุภาคของตัวกลางนะครับ มันเคลื่อนที่ขนานตามทิศทางของคลื่นนะครับที่เคลื่อนที่ไปนะก็จะมีคลื่นเสียงนะครับ คลื่นบนขดลวดสปริงนะครับที่เกิดจากการดึงหรือว่าอัดสปริงนะครับ ก็จะมีการส่งถ่ายพลังงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ รูปด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้นะครับเป็นอนุภาคของโมเลกุลในอากาศนะครับ เมื่อโดนบีบอัดนะครับ อาจจะเป็นลำโพงนะครับ มีการบีบอัดนะครับ ขยายเครื่องขยายเสียงนั่นแหละนะครับ อนุภาคก็จะโดนอัดขยายนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ขนานนะครับไปกับทิศทางของมัน สปริงก็เหมือนกันนะครับ เรายืดเราหดนะครับ ก็จะมีการส่งถ่ายพลังงานไปนะครับ ในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าเป็นคลื่นตามขวาง คลื่นตามขวางจะเป็นคลื่นที่อนุภาคตัวกลางนะครับ เคลื่อนที่ตั้งฉากนะมันขวางไง มันตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่นะครับของคลื่นนะครับ เช่นคลื่นผิวน้ำ คลื่นในเส้นเชือกเวลาเราสะบัดเชือกนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของมันนั้นก็จะมีทิศขึ้นลงนะครับ แต่ว่าเวลามันส่งถ่ายพลังงานคลื่นไปมันจะไปทางขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ คลื่นในเส้นเชือกนะครับข้างล่างนะอันนี้นะครับ อนุภาคดูจุดสีแดงนะครับ มันจะขึ้น และก็ลงอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะส่งถ่ายพลังงานไปทางขวามือ อันนี้เราจะเห็นว่าตัวอนุภาคของตัวกลางนะครับ มันจะเคลื่อนที่ขึ้นลงตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนั่นเอง อันนี้เราจะเรียกมันว่าคลื่นตามขวางนะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้ เรารู้ชนิดของคลื่นแล้วนะครับ ส่วนประกอบของคลื่นมีอะไรบ้างนะครับ สมมติว่าเรายกคลื่นตามขวางมานะครับ เราก็จะสร้างแนวสมดุลให้มัน ด้านบนนะครับ มันจะถูกเรียกว่าสันคลื่นนะครับ เป็นตำแหน่งสูงสุดเหนือแนวสมดุลของคลื่นนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เราจะเรียกว่าท้องคลื่น เป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุดใต้แนวสมดุล นะครับ ต่อมานะครับ ความยาวของคลื่น 1 ลูกคลื่นนะครับ เราจะสามารถวัดได้จาก ท้องนะครับ ถึงท้องนะครับ จุดสมดุลนะครับ ลากยาวมา 1 2 นะครับ ก็เรียกว่า 1 ลูกคลื่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เรียกว่าแลมดานะครับแลมดาหรือว่าจากสัน ถึงสันนะครับ อันนี้คือ 1 ลูกนะครับ ดูง่ายๆมันจะครบ 1 วงกลมครับ อันนี้คือ 1 ลูกนะครับ นี่คือ 1 ลูกนะครับ และนี่ก็คือ 1 ลูก ถ้าจากภาพนะครับเราจะนับลูกคลื่นเราก็พบว่า มันก็จะมีกี่ลูกลองนับดูนะครับ 1 นะครับ 2 นะครับ 3 3 ลูกครึ่ง นะครับ อันนี้คืออีกครึ่งหนึ่ง นะยังไม่ถึงลูกหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายนะครับ ความสูงของ สันคลื่นหรือว่าท้องคลื่นนะครับ มันจะถูกเรียกว่าแอมพลิจูดนะครับ เป็นระยะการกระจัดของคลื่นนะครับ สูงสุดนะครับจากแนวสมดุล พอเรารู้ส่วนประกอบของคลื่นนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีคุณสมบัติอีกหลายตัวที่ตามมานะครับ ก็จะเช่น ความถี่นะครับ ความถี่ของคลื่นนะครับ คืออะไรนะครับ ความถี่ของคลื่นก็คือจำนวนลูกคลื่นนะครับ ที่เคลื่อนที่ไป ภายใน 1 หน่วยเวลานะครับ ส่วนคาบจะสลับกันนะครับ จะเป็นส่วนกลับ ก็คือเวลานะครับ ที่ทำได้ภายใน 1 ลูกคลื่นนะครับ ดังนั้นความถี่และคาบก็เลยมีความสัมพันธ์กันเป็น F เท่ากับ 1 ส่วน t นะครับ F เราจะให้เป็นความถี่นะครับ T ใหญ่ให้เป็นคาบเวลา นะครับ อย่างเช่นคาบเวลาคาบเรียนของเรานะครับ 1 คาบใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ เหมือนกันกับคลื่นเลย คลื่น 1 ลูกนะครับ ใช้เวลาเดินทางไปเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ก็จะเป็น F เท่ากับ 1 ส่วน t หรือว่า t เท่ากับ 1 ส่วน f ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ อัตราเร็วของคลื่นนะครับ เวลาคลื่น 1 ลูกจะเคลื่อนที่ผ่านไปนะครับ ภายใน 1 วินาทีเนี่ยนะครับ มันก็จะใช้สมการนะครับ v เท่ากับ f lambda นะครับ lambda ก็คือความยาวคลื่นนั่นเอง จากลูกคลื่นด้านบนนะครับเคลื่อนที่ไปนะครับ เราจะมาดูซิว่ามันมีกี่ลูกคลื่น นะครับ เวลาเราจะนับลูกคลื่นนะครับ เราจะนับยังไง โอเค เราก็ลองนับ ถ้ามันเริ่มสันนะครับ เราก็ต้องเริ่มนับจากสันถึงสัน เราก็จะขีดเส้นนะครับ แนวสมดุลนะ สมมติว่ามันตรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสันถึงสันนะครับ 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูกนะครับ แล้วก็ 4 ลูกนะครับ ฉะนั้น จากภาพด้านบนนะครับ มีอยู่ 4 ลูกคลื่นนะครับที่กำลังเคลื่อนที่ไป แบบฝึกหัดนะครับ ตอบคำถามนะครับที่ครูสร้างขึ้นมานี้ ลองตอบล่วงหน้าสิ จากรูปนะครับ คลื่นขบวนนี้มีอยู่กี่ลูกคลื่น เราก็ลองวัดดูนะครับ จากสันถึงสันท้องถึงท้องนะครับ หรือว่าจะเป็นแนวสมดุลก็ได้นะครับ ถัดมาอีก 2 แนวนะครับ มันก็จะได้เป็น นะอันนี้เราต้องเริ่มจากแนวสมดุลนะครับ นี่คือ 1 ลูกคลื่นนะครับ เพราะว่าเวลาเราจับปลายตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเหมือนเชือกวนกลับมาต่อกัน มันจะเป็น 1 ลูกพอดีนะครับ และนี่ก็คืออีก 1 ลูกคลื่นนะครับ แสดงว่ามันมี 2 ลูกนะครับ ข้อ 2 ถ้าคลื่นขบวนนี้เคลื่อนที่ได้ภายในเวลา 1 วินาทีนะครับ คลื่นขบวนนี้จะมีความถี่เท่าไหร่ ความถี่หาได้จาก จำนวนลูกคลื่นที่ทำได้ภายใน 1 วินะครับ อันนี้มันมา 2 ลูกอะครับ ภายใน 1 วิมันก็ต้องเป็นจำนวนลูกคลื่นนะครับหารด้วยเวลา อันนี้เราน่าจะเดาได้ง่ายนะครับ ก็ 2 ลูกนะครับ 2 ลูกต่อวิ นะก็คือ 2 เฮิรตซ์นั่นเอง ความถี่จะมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์นะครับ จริงๆแล้วความถี่หน่วยของมันเป็น 1 ส่วน วินาทีนะครับ ถูกเรียกใหม่เป็นเฮิรตซ์ นะครับ จากข้อ 2 คาบในการเคลื่อนที่นะครับ คาบในการเคลื่อนที่ต้องการทราบว่า 1 ลูกใช้เวลากี่วินาที อันนี้คือ 2 ลูก 2 ลูกใช้ 1 วินะครับ 1 ลูกจะใช้กี่วิ ข้อ 3 นะครับ เราก็จะได้ว่า คาบนะครับคือ 1 ส่วน f นะครับ f คือ 2 นะครับ1ส่วน2คือ 0.5 วินาทีนะครับ เราก็น่าจะ เดาออกนะครับ อันนี้ 2 ลูก 2 ลูกทำได้ 1 วินะครับงั้นแค่ครึ่งลูกอะ ครึ่งหนึ่งก็คือ 0.5 วินาทีนะครับ 4 นะครับ เราจะสามารถสังเกตพบส่วนอัดแล้วก็ส่วนขยายได้จากคลื่นกลประเภทใด ส่วนอัดแล้วก็ส่วนขยายนะครับ เราจะพบได้ จากคลื่นกลประเภท ตามยาว นะครับ เราจะไม่พบในคลื่นกลประเภทตามขวาง แต่ถ้าเป็นประเภทตามขวาง เราก็จะพบเห็นสันคลื่นท้องคลื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นข้อ 5 อันนี้คือตามขวาง ข้อที่ 6 ถ้าจากรูปเดิมนะครับ คลื่นขบวนนี้เคลื่อนที่ได้ภายใน 2 วินาที จะมีอัตราเร็วเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ ถ้า 2 ลูกนี้มันใช้เวลาเคลื่อนที่ผ่านไปนะครับ 2 วินะครับ ก็ต้องหาความถี่ใหม่ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมนะครับจำนวนลูกคลื่นส่วนด้วยเวลานะครับ 2 ลูกผ่านไปภายใน 2 วิ แสดงว่ามันก็ไปลูกละวินะครับ มันก็มีความถี่เป็น 1 เฮิรตซ์นะครับ ก็คือ 1 ลูกต่อวินาที โอเคนะครับ ได้ความถี่แล้วอัตราเร็วนะครับ อัตราเร็วอย่างที่บอกไปก่อนหน้ามันคือ v เท่ากับ f lambda นะครับ เราก็ไปดู lambda กัน lambda คือความยาวคลื่นนะครับ นี่คือ lambda เราก็อาจจะวัดนะครับจากจุดสมดุลนะครับ ไปยังอีก 2 ตำแหน่งข้างหน้านะครับ มันก็จะเป็น ตำแหน่งนี้นะครับเป็น 2 เป็น 4 นะครับ หรืออาจจะเป็นสันถึงสันก็ได้นะครับ สันถึงสัน หรือท้องถึงท้อง มันจะมีค่าเท่ากันนะครับ นี่เป็นหน่วยเมตรแล้วกันนะครับ ไม่ได้ใส่มาขออภัย อัตราเร็วนะครับที่คลื่นลูกนี้เคลื่อนที่ผ่านไปนะครับ ก็จะมีอัตราเร็ว 4 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง สิ่งที่เรียกว่าคลื่นจะต้องมีอยู่ 4 พฤติกรรมนะครับ หรือว่าสมบัติของคลื่นนั่นเองนะครับ ถ้าถูกเรียกว่าคลื่นต้องมี 4 สมบัตินี้ สมบัติแรกนะครับก็คือ การสะท้อนนะครับ เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปแล้วกระทบสิ่งหนึ่งนะครับ มันจะเคลื่อนที่สะท้อนกลับสู่ ตัวกลางเดิมนะครับ อันนี้เรียกว่าการสะท้อน นะครับ สมบัติต่อไปนะครับ ถ้ามันทะลุผ่านไปได้นะครับ แต่ว่า มันจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนี่เขาเรียกว่าการหักเห นะครับคลื่นหนึ่งตัวสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางนะครับ ชนิดหนึ่งผ่านไปอีกตัวกลางชนิดหนึ่งที่อาจจะมีความหนาแน่นต่างกันนะครับทำให้มันมีคุณสมบัติเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เขาจะเรียกว่าการหักเหนะครับ การเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับ เวลาคลื่นเจอสิ่งกีดขวาง บางตำแหน่งนะครับคลื่นก็จะสามารถเลี้ยวอ้อมไปได้ นะครับ 4 นะครับ การแทรกสอดนะครับ หรือว่าการรวมคลื่นนะครับ หรือว่าหักล้างคลื่นนั่นเองนะครับ รวมแบบเสริมหรือรวมแบบหักล้างนั่นแหละนะครับ เขาเรียกว่าการแทรกสอด นะครับ ก็จะมีคลื่นอยู่2ขบวนนะครับเคลื่อนมาพบกัน มันก็จะมีส่วนที่สันเจอสันท้องเจอท้องนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เสริมกันนะครับ แต่ถ้าเป็นท้องกับสันเจอกัน ก็จะเป็นส่วนที่มันหักล้างกันนั่นเองนะครับ จากภาพนะครับ ก็อยากจะให้นักเรียนลองตอบดูว่าเป็นพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับ ภาพแรกซ้ายบนนะครับ อันนี้ เป็นคลื่นนะครับ2ขบวนนะครับ จริงๆเป็นขบวนหนึ่งผ่านเข้ามา แล้วก็ มาผ่านรูเล็กๆนะครับ ก็จะเสมือนว่าเป็นคลื่นใหม่ คลื่นใหม่นี้ก็จะสร้างนะครับ ตัวคลื่นออกมานะครับ มาผสมกัน ก็จะเกิดการทั้งเลี้ยวเบนนะครับ แล้วก็แทรกสอดเกิดขึ้นนะครับ ภาพถัดมานะครับ เป็นคลื่นในเส้นเชือกนะครับ เราสะบัดเชือกมานะครับ ด้านบนนะครับ พอไปเจอปมหนึ่งที่มันผูกแน่นอยู่นะครับ มันจะสะท้อนกลับ ต่อไปนะครับ เป็นการหักเหอาจจะเป็นคลื่นน้ำนะครับ เคลื่อนที่ผ่านบริเวณที่น้ำลึก ผ่านมาบริเวณน้ำตื้นนะครับ ความยาวคลื่นนะครับ หรือว่าอัตราเร็วอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเกิดการหักเหนั่นเองนะครับ ด้านล่างซ้ายมือนะครับ อันนี้ เป็นการเลี้ยวเบนนะครับ เรามีช่องว่างให้คลื่นเคลื่อนที่ผ่านไปนะครับ แทนที่คลื่นจะเคลื่อนที่ออกมาเป็นช่อง หลอดเล็กๆเนี่ยนะครับ แต่มันสามารถอ้อมออกมาได้นะครับ อันนี้ก็เกิดการเลี้ยวเบน นะครับ เหมือนเช่นด้านบนเลยนะครับ ก็มีทั้งเลี้ยวเบนแล้วก็แทรกสอด แต่นี่เป็นเลี้ยวเบนอย่างเดียว ถัดมานะครับ มีคลื่นอยู่2ลูกเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับ นะ ก็จะเป็นการดูการแทรกสอดเพียงแค่ รูปแบบง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นการรวมคลื่นนั่นเอง มีคลื่นสองขบวนวิ่งเข้ามาก็จะเกิดการเสริมกัน นะครับ สันเจอสันมันก็จะเสริมกันความสูงก็จะเพิ่มมากขึ้น ส่วนขวามือนะครับ อันนี้ก็จะมีสิ่งกีดขวางอยู่บางส่วนนะครับ คลื่นก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่สามารถเลี้ยวอ้อมมาด้านหลังได้นะครับ อย่างเช่นคลื่นเสียงนะครับ ถ้ามีคนนินทาเราอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราแอบอยู่ด้านหลังกำแพงเราก็สามารถได้ยินเสียงคนนินทาเราได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงก็เป็นคลื่นกลชนิดหนึ่งนะครับ ก็มีลักษณะ สมบัติการเลี้ยวเบนเหมือนกัน โอเค เรามาดูนะครับสมบัติแต่ละสมบัติพฤติกรรมแต่ละพฤติกรรมของคลื่นนะครับ อย่างละเอียดลงไปอีกนิดนึงนะครับ นิดเดียว การสะท้อนนะครับ เมื่อมีคลื่นนะครับ วิ่งเข้ามานะครับ ชนกับสิ่งกีดขวางคลื่นจะสะท้อนออกไปนะครับ ตัวกลางที่1ตัวกลางที่2มันไม่สามารถผ่านตัวกลางที่2ได้มันก็จะสะท้อนนะครับ เขาก็จะมีการเรียกนะครับ คลื่นที่มาตกกระทบนะครับ ตัวกลางที่2ว่าคลื่นตกกระทบนะครับ สะท้อนออกไปก็จะเรียกว่าคลื่นสะท้อนนะครับ ตรงตัวเลย การสะท้อนมีหลักการแค่ มุมตกกระทบนะครับ ที่ ตกกระทบลงไปบนตัวกลางนะครับ จะมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนนะครับ นั่นคือ เซตา1มีค่าเท่ากับเซตา2นั่นเองนะครับ มีหลักการแค่นี้ ส่วนการหักเหนะครับ การหักเหก็อาจจะเป็น คลื่นน้ำนะครับ อันนี้สมมุติว่าเราเป็นนกเรากำลังมองดูทะเลนะครับ มันก็จะมีคลื่นน้ำที่เป็นสันนะครับ เป็นสันมาเรื่อยๆ มาเจอบริเวณน้ำตื้นนะครับ เราพบว่ามันสั้นลงนะครับ จากสันถึงสันมันสั้นลง ความเร็วก็มีการลดลงด้วยนะครับพบว่ามุมตกกระทบนะครับ มากกว่า มุมหักเห นะครับ และที่สำคัญนะครับ ความถี่ของมันมีค่าเท่าเดิมนะครับ นั้นพอมาดูความยาวคลื่นนะครับ ความยาวคลื่นตอนแรกนะครับ ก็ดูจากสันถึงสันนั่นแหละนะครับ หรือว่าท้องถึงท้องก็ได้นะ สันถึงสันตอนแรกมันยาวนะครับ มันห่างกันมาก แต่พอมาเจอบริเวณน้ำตื้นนะครับ มันแคบลง นะครับ มันแคบลง แลมด้าน้อยลง แต่ความถี่ยังคงเท่าเดิมนะครับ อันนี้เป็นหลักการของการหักเหนะครับ ความถี่จะเท่าเดิม แต่ว่าความยาวคลื่นนะครับ มีค่าเปลี่ยนไปนะครับ อัตราเร็วมีค่าเปลี่ยนไป โดย บริเวณน้ำลึกความยาวคลื่น อัตราเร็วจะมีค่ามากกว่าบริเวณน้ำตื้นนั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญอยู่ตรงนี้ ความถี่ยังคงเท่าเดิม ต่อไปนะครับ การเลี้ยวเบนนะครับ การเลี้ยวเบนก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับ ถ้าเรามีสิ่งกีดขวางที่เป็นช่องเปิด ใหญ่กว่า ความยาวคลื่นนะครับ การเลี้ยวเบนก็จะเกิดการเลี้ยวเบนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีการอ้อมออกไป นะจางๆ แต่ถ้าช่องเปิดนะครับ เนื่องจากมีสิ่งกีดขวางมาขวางเนี่ยครับ มีเป็นช่องเล็กๆนะครับ การเลี้ยวเบนจะค่อนข้างนะครับ เห็นชัดเจน นะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ มีการเลี้ยวเบนเห็นอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ช่องเปิดน้อยกว่าความยาวคลื่น ส่วน ภาพนี้นะครับ อันนี้มีสิ่งกีดขวางบางส่วนนะครับ ก็จะเห็นริ้วรอยการเลี้ยวเบนออกมานะครับ อย่างที่บอกไปว่า เราสามารถได้ยินคนพูดนินทาเราได้นะครับ ถ้าเราอยู่หลังกำแพง เพราะคลื่นเสียงมันเลี้ยวเบนมาเข้าสู่หูเราได้นะครับ ต่อไปนะครับ การรวมคลื่นนะครับ การรวมคลื่นแบบเสริมนะครับ แล้วก็การรวมคลื่นแบบหักล้าง แบบเสริมนะครับ ก็คือสันเจอสันหรือท้องเจอท้องก็ได้นะครับ แต่ถ้าการหักล้างนะครับ มันจะเป็นสันเจอท้องนะครับ พอหักล้างก็ตามชื่อเลยนะครับ คลื่นจะหายไปนะครับ พอเคลื่อนที่ผ่านกันไปก็จะเป็นคลื่นเดิม นะครับ มาดูที่อีกแบบฝึกหัดนะครับ จากภาพนะครับ อันนี้เป็นคลื่นน้ำนะครับ จากทะเล มันเคลื่อนที่เข้ามา มาเจอตำแหน่งที่ 1 2 3 นะครับ คลื่นน้ำพวกนี้จะเกิดพฤติกรรมอย่างไรนะครับ อันนี้ มาชนพอดีนะครับ มันก็ควรจะ สะท้อนนะครับ แต่ถ้ามันมาบริเวณนี้ มีที่ไปอยู่นี่หว่านะครับ มันก็จะยังมี การเดินทางผ่านมาได้นะครับ เป็นการเลี้ยวเบนบ้างนะครับ แต่พอมาถึงบริเวณนี้ อันนี้ลึกนะครับ อันนี้ตื้น ก็จะเกิดการหักเหเกิดขึ้นนะครับ ความยาวคลื่นจะเปลี่ยน อัตราเร็วคลื่นจะเปลี่ยนไป ฉะนั้นนะครับคำตอบก็คือตำแหน่งที่ 1 นั่นคือมีการเลี้ยวเบนเกิดขึ้นนะครับ ตำแหน่งที่ 2 มีการสะท้อนนะครับ ตำแหน่งที่ 3 เกิดการหักเหนั่นเอง ข้อ2นะครับ อันนี้เป็นการรวมคลื่นนะครับ มีคลื่น2ขบวนนะครับที่มีแอมพลิจูดหรือว่าความสูงของคลื่นที่เราเห็นนะครับ มันไม่เท่ากัน แต่ว่าเป็นสันเหมือนกันนะครับ มาเจอกันนะครับ ขณะรวมคลื่นแล้วก็หลังคลื่นนะครับ นี้ ขณะรวมนะครับ หลังรวมนะครับ จะมีลักษณะยังไง ขณะที่รวมนะครับ มันจะทำให้ความสูงเพิ่มขึ้น นะครับ หลังจากรวมมันก็จะกลายเป็นคลื่นตัวเดิมของมันผ่านไป นะครับ อันนี้มีอยู่ 3 ช่อง 3 ช่อง อันนี้มีอยู่ 1 ช่องนะครับ รวมกันก็จะเป็นเพิ่มขึ้นอีก 4 ช่องนั่นเอง ต่อไปนะครับ กรณีที่ 2 เป็นสันคลื่นกับท้องคลื่นมาเจอกันนะครับ มันก็จะเกิดการหักล้างกันบางส่วนนะครับ ก็จะเหลือแค่ความสูงแค่ 2 ช่องนะครับ นี้จากเดิม 3 ช่องนะ อันนี้ 1 ช่องนะครับ ก็จะเหลือ 2 ช่อง พอคลื่นนะครับผ่านไปก็จะเป็นคลื่นตัวเดิม ผ่านไป ถัดมานะครับ มาถึงความถี่ธรรมชาติ ในเรื่องนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับคลื่นเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามันมี ลักษณะการเคลื่อนที่ซ้ำรอยเดิม นะครับคลื่นก็จะมีการซ้ำรอยเดิมเช่นกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อันนี้ สมมุติว่าเราจะใช้การแกว่งเชือกนะครับ มาอธิบายความถี่ ธรรมชาติ นักเรียนคิดว่าถ้าแกว่งเชือกนะครับที่แขวนด้วยมวลเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนความยาวเชือกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความถี่นะครับจะมีการเปลี่ยนไปอย่างไร ความถี่หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึง เวลาเราแกว่งนะครับ ก็คือปล่อยให้มันเคลื่อนที่นะครับ ดึงออกมา มันก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับ แล้วก็ กลับมาที่เดิมนะครับ เราก็จะมาลองทดลองดูนะครับ ครูก็จะทดลองดูจากของใช้ง่ายๆภายในบ้านนะครับ ที่ครูหาได้ที่บ้านครู เราก็มาวัดดูว่าถ้าเราปล่อยนะครับ ที่ระดับความยาวเชือก 10 เซนนะครับ เพิ่มไปเป็น 15 เพิ่มไปเป็น 20 เพิ่มไปเป็น 25 แล้วก็ 30 นะครับ 10 รอบนะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ แล้วเราก็จะหาความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนรอบที่ได้ภายในเวลานะครับ ฉะนั้น เราดูที่ 10 รอบนะครับ มันได้เวลาเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเอา 10 นะครับ หารด้วย เวลา x เนี่ยนะครับ ที่ทำได้เนี่ยครับ ตรงเนี้ย มันก็จะมีเวลาของใครของมันในแต่ละความยาว เอามาหารดูนะครับ พอหารเสร็จปั๊บ มันก็จะได้เป็นความถี่ออกมา ทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะดูแนวโน้มมันว่าความถี่จะมีการเปลี่ยนไปยังไงครูก็เดินไปเจอนะครับตะเกียบ ก็จะผ่าตะเกียบออก นะผ่าครึ่งออก เราก็หาเชือกมาสักเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีน็อตถ่วง3ตัวนะครับ เป็น3ตัวเริ่มต้นแล้วกันนะครับแล้วค่อยเพิ่มอีกทีละ 2-3 ตัว ทำไงต่อนะครับเราก็จะเอาเชือกนะครับ ไปให้ตะเกียบหนีบนะ ก็หนีบนะครับ เราก็วัดความยาวนะครับของเชือกเป็น 10 15 20 25 30 ตามที่เรากำหนดแล้วก็หนีบเชือกไว้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาตะเกียบไปวางไว้บน ขอบของเก้าอี้นะครับ หรือว่าโต๊ะอะไรก็ได้นะครับที่เราหาได้นะครับ เราก็พยายาม ให้ตัวน็อตออกมาห่างจากขอบเก้าอี้นิดนึงนะครับเวลาเราแกว่งนะครับเราก็จะแกว่งนะปล่อยให้มันแกว่งกลับไปกลับมานะครับ วิธีการทดลองนะครับ ก็จะมาดูจากคลิปนี้ แนวสมดุลเดิมนะครับมันจะเป็นแนวนี้นะครับบังเอิญเก้าอี้มันเอียงนิดหน่อย เราจะดึงออกมานะครับด้วยมุมเซตาน้อยๆนะครับ ไม่เกิน5องศาแล้วกันนะครับ ยิ่งน้อยเท่าไหร่นะครับ ความคลาดเคลื่อนจะยิ่งน้อยลงเท่านั้นนะครับ ก็ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ปล่อยจากนั้นนะครับ จากนั้น เราก็จะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็มานับดูซิว่า10ครั้งนะครับ มันได้กี่วินาที นะครับ10ครั้งได้กี่วินาที ก็จะลองนับ1นะครับ2 3 4 5ที่พอครูทำเสร็จปั๊บนะครับครูก็จะมาตัดดูนะครับแล้วก็นับ10ครั้งก็พอนะครับมาดูเวลาก็จะได้เป็น อันนี้ความยาว10เซนนะครับเป็น 9.6 นะครับ10หารด้วย 9.6 จะได้ความถี่เป็น 1.45 เฮิรตซ์ นะครับ10รอบใช้เวลาไป 6.9 นะ1รอบจะใช้เวลาไปเท่าไหร่ก็ใช้เวลาไป 1.45 นะครับ เราเพิ่มความยาวเป็น 15 ใช้เวลาไป 8.2 นะครับคิดเป็นความถี่นะครับ 1.22 เฮิรตซ์ ต่อไปนะครับได้เป็น 9.4 นะครับคิดเป็นความถี่คือ 1.06 ต่อมานะครับ25 เซนนะครับอันนี้เป็น 10.5 วินาที คิดเป็นความถี่เหลือ 0.95 นะครับ สุดท้าย 30 เซนนะครับเวลาที่ทำได้นะครับมากขึ้นเป็น 11.3 เราจะเห็นแนวโน้มว่า ยิ่งความยาวเชือกเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เวลา มันจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น เท่านั้นนะครับ แต่ความถี่นะครับ ความถี่มันจะลดลงเรื่อยๆ ตามความยาวเชือกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แสดงว่ามันแปรผกผันกัน นะครับ อันหนึ่งมาก อันหนึ่งน้อยนะครับ ทีนี้ดูใหม่นะครับ ถ้าเราให้ความยาวเชือกเท่าเดิมนะครับ แต่เราเพิ่มมวลมากขึ้น นะครับ ความถี่มันจะเพิ่มขึ้นไหม หรือว่าความถี่มันจะลดลงไหมตามมวลที่เราใส่เข้าไป เมื่อกี้ใส่เข้าไปเริ่มแรก 3 ตัวนะครับ ทุกๆความยาวเชือกนะครับ จะมีน็อตแค่ 3 ตัว แต่ทีนี้เอาความยาวเชือกมา 1 ความยาว ครูเลือก 20 เซนนะครับ แล้วครูก็จะเพิ่ม 3 ตัวนะครับ ซึ่งเรามีแล้วแหละข้อมูล 3 ตัว เดี๋ยวเพิ่ม 5 ตัว 7 ตัว แล้วก็ 10 ตัวเข้าไปนะครับ 3 ตัวนะครับ มันเป็น 9.4 นะครับ ความถี่เป็น 1.06 7 ตัวนะครับ มันก็ยังคงได้ 9.4 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ 10 ตัวนะครับ อันนี้เวลาเพิ่มขึ้นมา 0.1 วินะครับ โอเค เราก็จะเห็นแนวโน้มของมันนะครับว่าเวลาที่ทำได้มันก็จะเกาะกลุ่มกันนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเชือกอาจจะหย่อนนะครับ มากเกินไปนะครับ จุดศูนย์กลางมวลมันเปลี่ยนไปนะครับ ตะเกียบที่ครูเอาเทปนะครับ ติดไว้มันขยับนะครับ อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีหรือว่ามันหมุนควงนิดนึงนะครับ ก็จะมีความคลาดเคลื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่า แนวโน้มของมันนะครับ ยังคงเกาะกลุ่มเวลากันที่ 9.4 วินาทีนะครับ ความถี่มันคงเดิม ฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ธรรมชาติของความถี่นะครับ ของมวลที่ติดอยู่กับ เชือกเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับ ความยาวของเชือกนั้นนะครับ มันจะมีธรรมชาติของมัน ในการเคลื่อนที่แกว่งกลับไปกลับมานะครับ เราก็จะเอาความรู้นี้นะครับ ไปประยุกต์ดูซิว่าอะไรที่มันแกว่งได้นะครับ ขยับขึ้นลงได้นะครับ อย่างเช่นสะพานนะครับ ถ้าสะพานที่มันค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ มันจะเหมือนจะมีการ กระเพื่อมนะครับ ขยับขึ้นขยับลงได้นะครับ ถ้ามีคลื่นเกิดขึ้นนะครับ ที่มันตรงกับความถี่ธรรมชาตินะครับของมัน การกระเพื่อมนั้นจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับทำให้โครงสร้างของมันเกิดการพังเสียหายได้ นะครับ อันนี้คือเป็นความรู้เกี่ยวกับความถี่ธรรมชาติ นะครับ เหมือนกับการแกว่งชิงช้าเหมือนกันนะครับ การแกว่งชิงช้านะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะออกแรงตอนไหนก็ได้นะครับ มันจะมีจังหวะในการดันนะ ครับ เวลาเราไปแกว่งชิงช้าให้น้องนะครับ จะมีช่วงจังหวะในการผลักน้องไปนะครับ รอจังหวะนิดนึงแล้วก็ผลักน้องไปนะครับ ช่วงที่รอจังหวะนั่นแหละนะครับ อันนั้นคือความถี่ธรรมชาติ นะครับของชิงช้าตัวนั้นนะครับ เราเป็นนั่งชิงช้าอีกตัวหนึ่งที่ความยาว เชือกชิงช้ามันสั้นลงหรือยาวมากขึ้นนะครับ เราก็จะใช้จังหวะนั้นในการแกว่งไม่เท่าเดิมนะครับ จะเป็นความถี่ธรรมชาติอีกตัวหนึ่งของชิงช้าตัวนั้น โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ